ในสมัยที่ยังไม่มีวิทยาการบันทึกภาพด้วยกล้องถ่ายรูป ช่างเขียนได้ถ่ายทอดสภาพสังคมไว้ในเนื้อหาของจิตรกรรมฝาผนังอย่างแยบคาย โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งมีชนต่างภาษาเข้ามาเจริญสัมพันธ์ทางการทูต การค้า และเผยแผ่คริสตศาสนา เกิดชุมชนอยู่ร่วมกับราษฎรชาวบ้าน ที่เข้ามาแต่แรกสร้างกรุงหลายหมู่หลายพวก จิตรกรรมฝาผนังในวัดต่างๆ จึงเขียนภาพชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างมีชีวิตชีวา ทั้งการทำมาหากิน เหย้าเรือนที่อยู่อาศัย เป็นฝีมือของช่างที่มีโอกาส พร้อมทั้งอิสระทางความคิด ท่ามกลางสังคมและเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยรัชกาลที่ 3 กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย